หัวข้อกระบวนการวัดค่ะในการดำเนินการวิจัยเพื่อได้กำหนดวัตถุประสงค์ในการวิจัยนะคะตั้งสมมติฐานเลือกตัวแปรตลอดจนประชากรหรือว่ากลุ่มตัวอย่างแล้วนะคะขั้นต่อมาค่ะผู้วิจัยจะต้องตัดสินใจว่าจะใช้วิธีในการเก็บรวบรวมข้อมูลอย่างไรและจะใช้เครื่องมือชนิดใดในการเก็บรวบรวมข้อมูลเพื่อวัดค่าตัวแปรต่างๆในการวิจัยนะคะโดยบางครั้งค่ะอาจจะพิจารณาใช้เครื่องมือที่มีอยู่แล้วเช่นแบบสอบถามมาตรฐานหรือว่าแบบสอบถามความถนัดมาตรฐานแล้วก็ในบางครั้งนี่นะคะอาจจะต้องสร้างเครื่องมือขึ้นมาใหม่ค่ะเพราะไม่มีเครื่องมือที่เหมาะสมในการรวบรวมข้อมูลตามวัตถุประสงค์ที่ต้องการนะคะหรือเพราะไม่สามารถหาเครื่องมือที่มีอยู่แล้วมาใช้ได้ค่ะกระบวนการวัดนะคะรวมถึงวิธีการต่างๆที่ใช้ในการเก็บรวบรวมข้อมูลเนี่ยนะคะกฎเกณฑ์ต่างๆที่จะนำมาใช้ข้อมูลนั้นเนี่ยนะคะสามารถนำมาใช้ได้เช่นอะไรเอ่ยเราสามารถแบ่งกลุ่มได้เราสามารถจัดลำดับได้นะคะเราสามารถที่จะจัดช่วงตามความแตกต่างได้กฎเกณฑ์ที่ต่างกันมีผลให้การวัดต่างกันด้วยการดำเนินการวัดมีขั้นตอนทั้งหมดห้าขั้นตอนด้วยกันนะคะประกอบด้วยค่ะหนึ่งคือการกำหนดกรอบแนวคิดที่เกี่ยวกับการวัดสองค่ะการกำหนดคำนิยามของตัวแปรที่สามารถที่จะนำไปใช้ปฏิบัติการได้นะคะข้อที่สามค่ะการกำหนดหลักเกณฑ์ต่างๆที่ใช้ในการจัดระเบียบข้อมูลให้อยู่ในสภาพที่จะวิเคราะห์หรือเข้าใจได้นะคะสี่ค่ะการสร้างเครื่องมือวัดหรือการสร้างมาตรวัดและห้าค่ะการทดลองใช้มาตรวัดทั้งหมดห้าหัวข้อมีรายละเอียดดังนี้นะคะเรามาดูกันข้อแรกเลยคือการกำหนดกรอบแนวคิดเกี่ยวกับการวัดค่ะเป็นการกำหนดวัตถุประสงค์ให้ชัดเจนว่าสิ่งที่ต้องการวัดคืออะไรตัวแปรที่ต้องการวัดคืออะไรและต้องการวัดค่าอะไรของสิ่งนั้นนะคะการวัดตัวแปรทางวิทยาศาสตร์ค่ะเราสามารถที่จะเขียนเรื่องให้เข้าใจง่ายแล้วก็สามารถเห็นภาพได้ชัดเจนนะคะอย่างเช่นอะไรเอ่ยอย่างเช่นการวัดน้ำหนักการวัดส่วนสูงหรือว่าการวัดสสารเป็นต้นนะคะสำหรับการวัดตัวแปรทางด้านสังคมศาสตร์โดยเฉพาะในด้านของการบริหารนะคะตัวแปรบางตัวเนี่ยจะมีระดับนามบัญญัติค่อนข้างสูงยากแก่การเข้าใจนะคะซึ่งบางครั้งจะมีความคลุมเครือทำให้เกิดการเข้าใจผิดได้ง่ายเช่นอะไรเอ่ยอ่ะครูนะเดี๋ยวครูยกตัวอย่างให้ฟังอย่างเช่นนะคะในเรื่องของการวัดความพึงพอใจเนาะหรือว่าการวัดทัศนคติที่มีต่อการทำงานนะคะอย่างนี้เป็นต้นนะแล้วก็ผู้วิจัยนะคะคุณก็จะต้องรู้ด้วยว่าต้องกำหนดผู้วิจัยเนี่ยต้องกำหนดให้ชัดเจนว่าต้องการวัดอะไรนะคะสำคัญมากเลยนะคือคุณจะต้องเข้าใจก่อนว่าคุณต้องการวัดอะไรนะคะกระบวนการวัดก็จะมีความสำคัญเกี่ยวกับเครื่องมือถูกต้องไหมคะอ่ะมาดูหัวข้อที่สองกันเนาะการกำหนดคำนิยามของตัวแปร ที่สามารถที่จะนำมาใช้ในการปฏิบัติการได้นะคะในส่วนของการที่เราจะกำหนดคำนิยามของตัวแปรที่สามารถนำไปใช้ปฏิบัติการได้นี่นะคะจะหมายถึงการให้คำนิยามเป็นการบอกความหมายของคำหนึ่งหนึ่งโดยใช้คำอื่นแทนค่ะเพื่อให้เข้าใจง่ายฟังได้แบบอืมเข้าใจแบบไม่ต้องแปลอะไรประมาณนี้นะแล้วก็การให้คำนิยามปฏิบัติการเนี่ยนะคะเป็นการระบุส่วนที่เห็นได้แล้ววัดได้ของปรากฏการณ์หรือว่าตัวแปรซึ่งเป็นนามธรรมค่ะนั่นก็คือการระบุถึงสิ่งที่เห็นได้เชิงประจักษ์ด้วยคำพูดหรือกระบวนการค่ะต่อมานะคะข้อที่สามค่ะการกำหนดหลักเกณฑ์ต่างๆที่ใช้ในการจัดระเบียบข้อมูลให้อยู่ในสภาพที่สามารถที่จะวิเคราะห์หรือว่าเข้าใจได้นะคะเนื่องจากตัวแปรมีระดับของความเป็นนามบัญญัติถูกต้องไหมคะเหมือนข้อที่แล้วที่เราได้บอกมานะคะในส่วนของนามบัญญัตินี้นะคะจะมีความแตกต่างกันซึ่งจะมีระดับของการวัดที่แตกต่างกันไปด้วยนะคะดังนั้นการวัดว่าตัวแปรใดควรจะอยู่ในระดับใดจะขึ้นอยู่กับอะไรขึ้นอยู่กับคุณสมบัติทางคณิตศาสตร์เป็นสำคัญเลยนะคะของตัวแปรนั้นๆคุณสมบัติทางคณิตศาสตร์ของตัวแปรนั้นๆเนี่ยแหละค่ะการวัดแต่ละระดับเนี่ยก็จะมีในเรื่องของคุณสมบัติมีในเรื่องของกฎเกณฑ์นะคะแล้วก็มีความยากง่ายของการวัดแตกต่างกันนะคะซึ่งเป็นการกำหนดชัดเจนค่ะว่าตัวแปรใดควรวัดหรือว่าควรจับอยู่ในระดับใดนะคะของการวัดระดับของการวัดตัวแปรใดควรจะอยู่ในระดับใดของการวัดนะคะซึ่งนักวิชาการบางท่านเนี่ยค่ะก็จะใช้ในเรื่องของความหมายเดียวกันของมาตรวัดซึ่งแบ่งได้ออกเป็นสี่ระดับหรือนะคะแบ่งได้ออกเป็นสี่ระดับประกอบด้วยอะไรบ้างครูมีหนึ่งนะคะระดับกลุ่มสองระดับจัดอันดับสามระดับช่วงค่ะแล้วสี่ระดับอัตราส่วนนั่นเองค่ะมาดูในส่วนของหัวข้อที่สี่นะคะของกระบวนการวัดคืออะไรบ้างเอ่ยเรามาดูตรงนี้นะการสร้างเครื่องมือวัดหรือว่าการสร้างมาตรวัดค่ะคุณเขาบอกว่าหลังจากที่เราแบ่งระดับของข้อมูลแล้วจะต้องทำการสร้างมาตรวัดซึ่งในทางสังคมศาสตร์โดยทั่วไปมาตรวัดต่างๆนะคะส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นมาตรวัดทางด้านทัศนคติค่ะอันเป็นการวัดเกี่ยวกับความคิดเห็นของบุคคลต่อสิ่งที่ต้องการวัดนะคะหรือว่าต้องการศึกษามากกว่าเป็นการวัดเรื่องที่เกี่ยวข้องกับความเป็นจริงนะคะคำตอบที่ได้นะคะจากการวัดนั้นนะคะไม่มีไม่มีคำตอบใดถูกไม่มีคำตอบใดผิดค่ะเพราะว่าคำตอบของคนหนึ่งอาจจะไม่สอดคล้องหรือตรงกันของอีกฝ่ายหนึ่งหรือว่าอีกคนหนึ่งก็ได้นะคะทีนี้เรามาดูที่เครื่องมือวัดหรือว่ามาตรวัดมีอยู่หลายชนิดที่นิยมใช้กันมากที่สุดนะคะนั่นก็คือที่เราคุ้นเคยกันดีเนาะก็คือแบบสอบถามถูกต้องไหมคะนะคะแล้วก็มีอีกแบบหนึ่งที่เราถนัดกันมากเลยก็คือการสังเกตนะคะมีแบบสอบถามมีการสัมภาษณ์มีการสังเกตนะคะในเครื่องมือวัดสามชนิดนี้ค่ะทั้งแบบสอบถามทั้งการสัมภาษณ์แล้วก็การสังเกตนี้นะคะเครื่องมือสามชนิดนี้แต่ละชนิดเนี่ยจะประกอบไปด้วยชุดของคำถามหรือข้อความต่างๆที่ผู้วิจัยต้องการคำตอบในแต่ละคำถามค่ะ